เป็นครั้งแรกเลยนะที่ได้เห็นแบบลาวชัดเจนขนาดนี้ เดี๋ยวสักวันจะต้องได้ไปตามหาคนที่ประเทศลาวแน่ๆเลยเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ ริมโขง ตรงข้ามกับฝั่งลาวเลยนะครับ เห็นไหม พาไปดูกันดีกว่า นี่คือฝั่งไทย ชายแดน เขาเรียกว่าชายแดนได้ไหม
ชายแดนใช่
ชายแดน ชายแดน ต้นสะพานข้ามอยู่ตรงโน้นเลยเหรอ
ใช่
ใช่ไหมสะพานข้าม เห็นไหมสะพานข้ามไทยลาว
มันเบอร์
นี่เราอยู่ใกล้โขงขนาดนี้เลยเหรอมันหนาว หนาวกายอย่างเดียวก็เพราะว่าแต่หนาวใจ อันนี้เห็นเห็นประมาณไหนเนี่ย เราเข้ามาใกล้ๆหน่อยสิ เห็นเพลงนี้แล้วอย่าถอยสิเอาให้มันประมาณเนี้ย
อ่ะเห็นแล้วเนี่ยขั้นนี้ขั้นนี้
เห็นฝั่งลาวแล้วก็นึกถึงเพลงนี้เลยค่ะ สาวลาวใต้ แต่งงานไปโดนแล้วละน้อง บ่มีไผบอกสันบอก เห็นอายมารอ คอยทาง แล้วตนได้อายจอบแนมยามใด เห็นยืนหน้า ผู้สาวอุบล คนนอกสายตา อันนี้มันมุกดาหารไม่ใช่เหรอ
จะอยู่มุกดาหารนะ
แค่เป็นผู้ช่วยทำใจ อยู่ที่ชายแดนฝั่งลาวค่ะ ใครเคยมาบ้างคอมเมนต์หน่อย เราลงไปข้างล่างกันไหม ลองลงไป ถ้าเราจะข้ามไปเราต้องทำยังไง
ไม่รู้ ไม่เคยข้าม
ต้องทำพาสปอร์ต
มันมีเจ็ดวันมั้ง
ฟังกันหน่อยอ่ะ พี่ถ้าเราจะข้ามไปเราต้องทำยังไงอ่ะ
ต้องข้ามไปต้องทำ
ต้องทำพาสปอร์ต
ใช่ค่ะ
พาสปอร์ตชั่วคราวอย่างเงี้ยหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไปเที่ยวอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
เขามีทัวร์พาไปเที่ยวไหม
ยังไงเราต้องติดต่อค่ะ
อ๋อต้องติดต่อแล้วขอบคุณนะคะ
ค่ะ
กระดนพอได้ คน สร้าง ว่าอายห่างกัน สาวลาวลอยแต่งงาน ตั้งแต่เมื่อบ้าน และได้อา น้องคนขายก้อย เห็นอายมาคอยก็โทรกดไลน์ ฟังเสียงสอดมา จากมือถืออาย จักแม่นผู้ใด ก็ออกมา ชื่อดอกจำปา ยืนก็ซอก็รู้กรงเหล็ก ที่ด่านตมช่องเมกอันนี้มันมุกดาหารนะช่องเมกอยู่ที่ไหน อุบลเลย
<laughs> อุบลอีกแล้ว
ที่นี่มันมุกดาหารค่ะ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่ได้เห็นแบบลาว ชัดเจนขนาดนี้ เดี๋ยวสักวันจะต้องได้ไปตามหาคนที่ประเทศลาวแน่ๆเลยเพราะว่า เอฟ ซี ที่ลาวเราก็เยอะเหมือนกันนะ ฝั่งลาวเงียบๆเนาะ เขาจะเห็นเราไหม